จะได้แล้วนะทุกคน ได้แล้วนะ ได้แล้วนะ คิดว่านะ คิดว่านะ วางนี่ก่อนทุกคน โอ้โห มันก็น่ากินอยู่ได้ล่ะ ขนมปังกระเทียม
นี่ของหนองเอาเต็มถาดสิ
อีกป่ะ
ครับอย่างนี้
โอเคเนาะ
ว้าว
จะทำขนมปังกระเทียมกับเอ่อขนมปังแฮมเบอร์เกอร์นะทุกคน เห็นว่าอเล็กอเล็กบอกกินที่โรงเรียนอร่อยก็เลย อ่า จะลองทำดู อันนี้มีเนย เนยกระเทียมแล้วก็ เอ่อผักชีฝรั่งจ้ะ ผักชีฝรั่งเนาะทุกคน พาสลีย์เนาะทุกคนนี่แบบนี้เนาะ ผักชีฝรั่งจ้ะ แล้วก็เกลือพี่น้อง ใส่เกลือ เนยเกลือ ผักชีฝรั่ง แล้วก็กระเทียมจ้ะ อืมก็ อันนี้ก็ คลุกเข้าเข้ากันก็ได้แบบนี้จ้ะ เดี๋ยวเราเอาไปทา นี่ จริงอเล็กเพิ่นสิโรยเกลือหลังจากที่เพิ่นทา อันนี้เสร็จแล้วแต่ว่าข่อยคลุกเกลือลงไปแล้วนิดนึงจ้ะ เพราะว่า อ่า อ่า เนยเพิ่นเค็มอยู่แล้วจ้ะ ใส่เนยเค็มเนาะจ้ะ ไปไปจังซี่จ้ะ เบิ่งว่าสิเอาหลายปานใด เอาหมดนี่บ่ ไปกินที่โรงเรียนมาเพิ่นก็ว่ามันแซ่บเพิ่นนะ เอ้อ เอาขนมปังแฮมเบอร์เกอร์มาเฮ็ดเพิ่นนะ เอาอีแม่ก็สิลองเฮ็ดให้กินจ้ะ ปกติอเล็กเพิ่นสิเฮ็ดกินเองนะจ้ะขนมปังกระเทียมอะ มื้อนี้เพิ่นเลิกงานสายไงจ้ะทุกคน อีแม่ก็เลยสิจัดการให้มากกลับมาก็สิได้กินเลยจ้ะ ส่วนแมทธิวเพิ่นไปฟุตบอลจ้ะมื้อนี้กลับมาดึกเติบเลยจ้ะ บ่แม่นดึกเติบหรอกจ้ะทุ่มหนึ่งประมาณทุ่มหนึ่ง นั่นล่ะ ทาไป หกชิ้น จากชิ้นด้วยนี่ ไม่รู้แล้วเยอะได้ เหลืออยู่สองชิ้น ดูว่าจะทำแค่นี้หรือจะเอาอีก เราคิดว่าจะเอาแค่นี้ทุกคน ดูก่อน โอเค นี่จ้ะ เดี๋ยวเอาไปใส่เตาอบจ้ะทุกคนแค่นี้แหละ ใส่เตาอบ เหลือ เหลืออีกจ้ะ <laughs> แต่ว่าเห็ดบ่หมดดอกไว้แค่นี้แหละ จ้าทุกคนวันนี้จะเฮ็ดเอ่อพาสต้าคาโบนาร่าเนาะทุกคนนี่ เลือกเอาตามชอบเลยเนาะพาสต้าเนาะจ้าทุกคนเบคอนจ้า อ่าพริกไทยดำเกลือแล้วก็ ครีมสำหรับเอ่อทำอาหารเนาะจ้ะเป็นชีสเนาะแล้วก็เป็น อ่า ผักชีฝรั่งจ้ะของฝรั่งเนาะจ้ะทุกคนจ้ะแล้วก็เป็นไข่แดง สามฟอง ก็คือใส่จากฟองก็ได้จ้ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดเยอะเฮาก็เลยสิใส่เยอะแน่จ้ะทุกคนจ้ะหั่นล่ะก็เครื่องปรุงของข่อยมีส่ำนี้เนาะจ้ะเพราะว่าหนุ่มๆอ่ะบ่กิน หัวหอมหัวหอมใหญ่บ่กินเห็ดเนาะจ้ะเฮาก็เลยดัดแปลงเอาเนาะทุกคนเนาะหั่นล่ะโอเคไปเริ่มเฮ็ดจ้า เบคอนจ้ะ เดี๋ยวทอดเบคอน ก่อน จะได้แล้วนะทุกคน ได้แล้วนะ ได้แล้วนะ คิดว่านะ คิดว่านะ วางนี่ก่อนทุกคน โอ้โห มันก็น่ากินอยู่ได้ล่ะ ขนมปังกระเทียม จะทำพาสต้าคาโบนาร่านะทุกคน เห็นทอดเบคอนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป
ครับ
กระเทียมสับ
ยังมีอยู่ตรงนี้ด้วย กลับบ้านแล้ว
แล้วให้หอม
อือฮึ
เป็นพาสต้าที่เราต้ม อืม เดี๋ยวใช้ไฟอ่อนนะตอนนี้
ผมจับกระทะ
นี่เห็นเราทำบ่อยๆนะทุกคน ให้มันออกสิ ใส่เกลือไปนิดนึงจ้ะ โอ้ยไม่นิดอะเยอะเลย พริกไทยดำ พริกไทยดำทุกคน ไข่แดง เฉพาะไข่แดงนะ เพิ่มสีสันทุกคน ก็ กินสำหรับทำอาหารจ้า
น่ากินพอทุกคน
โอ้ย เบคอนมันแล่นหนี ใส่ชีสลงไปทุกคน
ใส่ชีสลงไป ลักชีส
<laughs> อันยังไม่รักชีสหรอกแม่ใส่เยอะเฉยๆเอ่อ
ครับ Parsley
เอ่อ ผักชีฝรั่งจ้า
ผักชีฝรั่ง
คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ๊ย ตก เสร็จแล้วทุกคนดู น่ากินปะ
น่ากิน
โอเคปิดไฟทุกคน เราใช้ไฟอ่อนๆนะดูเยิ้มๆเลย โอเค ตักๆให้ ป๊าป๊ากับอเล็กก่อน
Li, li, här.
ฮะ
Inte så jättemycket till.
แค่นี้เหรอ
Ja, det räcker.
โอ้โหคือเอาน้อยแท้ โอ้ย ดู
Jag tar, jag tar hellre mer sen i så fall.
ชีส
Ja, åh.
อันนี้ของหยอง เอาเต็มถาดสิ
อีกป่ะ
ครับอย่างนี้
โอเคเนาะ
ว้าว
เพิ่มพริกไทยหน่อยจ้า
อือหือ ให้มันสวยๆ ผักชีฝรั่ง ให้มันเอ็กซ์ตร้าแซ่บ
เอ็กซ์ตร้าแซ่บอ่ะ
อือหือ ว้าว
ขนมปังกระเทียมทุกคนดู
Ja. Oh, look, อร่อยมาก mamma.
ลูกอร่อยแต่ไม่รู้จะอร่อยเหมือนอเล็กทำหรือเปล่า
Ja. Nein. <laughs> Yes, Alexander. Alexander, tell you how to do?
เดี๋ยวจะพาไปนั่งข้างนอกวันนี้ ตกแต่งข้างนอกนิดนึงจ้ะทุกคน <laughs> อาจจะมืดหน่อยแต่ไม่เป็นไร นั่งได้
โอ้ แม่ทำสวยตรงนี้
เหรอ
ครับ เอาวางตรงนี้ก่อน
อืมวางก่อน เอาผ้าม่านมาติดข้างนอกนี่จ้ะ เพราะว่าแดดแดดตะวันตกอยู่ทางพีเนาะจ้ะ แดดส่องดีจัก โอเค กินเลยจ้ะ แมทธิวไปฟุตบอลเนาะจ้ะ เพิ่นไปค่อนข้างกลับมาค่ำจ้ะว่าชุกุปะปะ
สวัสดีครับทุกคน บักยองมาอีกแล้ว
อืม กินไป
สวัสดีครับทุกคน
อืม กิน
Back is here.
เออ กินไป
I want I want to eat before I say back. สวัสดีครับ
อืม
<laughs>
อยากบอกทุกคนวันนี้พอมารับใช่ไหม
อืมพอไปรับครับ
แล้วแล้วก็ผมผมโทรหาแม่
อืม
แล้วก็แม่ โชว์วันนี้
โชว์ให้ดู
ครับแล้วก็ยังอยากทำแต่ว่าแม่ทำแล้ว
อ่ะยองอยากทำ ถ้างั้นถ้าถ้าถ้าเล็กกลับมาทำล่ะ
ครับ
นู่นทุ่มหนึ่งก็ไม่ได้กินเพราะว่ากลับมาช้าไง
ครับ น่ารักแม่ น่ารักแม่ทำดู
ลองทำดู
อือฮึ
ก็จำจำสูตรที่อเล็ก
งู
ทำนั่นแหละ
ดีมาก
คุณดันกดได้
ไปชิม
Bra. Goda bröd.
นี่ครับ
อืม
Ja, jättebra.
เอคาโบนาร่าเหรอ
อืม
อร่อยเหรอ
อืม
อืม เป็นไงลูก คาโบนาร่า พาสต้าคาโบนาร่า
อร่อยมาก
ขนมปังกระเทียม
พาสต้าคาโบนาร่าอร่อยกว่าสปาเกตตี้คาโบนาร่า
เป็น เอาเหรอ เออ พ่อก็พูดอย่างนั้นเหมือนกัน
Ja, den blir mera luft. Är du med?
อ่าฮะโอเค
Carbonara blir mera. Och du får
Det är samma spaghetti du säger.
Ja, men, jo, men det blir den mer kompakt.
ทุง
Ja, just tung. Ja.
อ๋อ
อร่อยไหม
Mm.
เหรอ โอ้ยหน้าตาเพิ่นก็เป็นตาเพิ่นงามจ้ะหน้าตาเพิ่นงามเนาะเพิ่นก็เป็นจังซี่จ้ะทุกคน เหมือนของอเล็กทำไหมอะ
ครับ
เหมือนเลยเหรอ
แต่ว่าไอ้ไอ้อันนี้สวยกว่า
อันนี้สวยกว่าอ่าเพราะว่าเขาตัดมาให้แล้วไง <laughs> เออเออจานนี้ก็สิเหลือให้แมทธิวจ้ะ แมทธิวกับปะป๊าห่อข้าวจ้ะ อืม ละ
Matthew must take first.
อืม
อือฮึ
กินไป อันนี้จ้ะทุกคน มื้อนี้ข่อยเก็บเนาะ อันนี้เดี๋ยวไว้ซัมเมอร์มา เดี๋ยวก็สิได้ออกไปปิ้งย่างข้างนอกจ้ะ นั่นล่ะ
Spring, not summer.
เออเนาะ ยัง
I not wait so long time.
ยัง เออเออฤดูใบไม้ผลิจ้ะ
<laughs>
ยังบ่ยังบ่ซัมเมอร์จ้ะ ยังบ่ซัมเมอร์ ฤดูใบไม้ผลิก่อน
ตรงนี้ทุกคน ทำตรงนี้
Maybe one, two weeks.
นะ Nej, jag menar det, det sommar vi kan ju, men spring också kan.
Ja. Ja.
ไอฤดูใบไม้ผลิ
Like today was very good weather.
ใช่
อือฮึ
ร้อนมากวันนี้ เออขนมจีนน้ำยากะทิของแม่อ่ะ เดี๋ยวแม่กินอันนั้น ทำให้ยังไม่ได้อุ่นของตัวเองเลย
อืม
เออทำให้กินไป มันต้องว่านั้นมันต้องกินร้อนๆไง
อืม
มันต้องกินร้อนๆถ้ากินไม่ร้อนมันจะไม่อร่อย วันนี้แดดดีทุกคน
อืม
ทำงานทำการเสร็จก็มาจัด มาจัดไอ้ระเบียงบ้านตรงนี้เนาะ
สวยมาก
นั่นแหละ เดี๋ยวจะไปหาดอกมงดอกไม้มาปลูก
เนี่ยมันใส่อันนี้ får mer plass. Det føles som.
อืม อืม อืม
ผมบอก ใส่อันนี้มันเหมือนโอ้มี ใหญ่กว่า
มีมีที่
ใหญ่กว่า
ใหญ่ อืม
อือฮึ
เดี๋ยวขอกินอันนี้หนึ่งเนาะ
ครับ
เสร็จปะ อืม อร่อยจริงเนาะ
อือฮึ
อืม ใช้ได้เลย
ครับ กินได้ แล้วก็ได้เยอะด้วย
อืม แม่ทำไม่หมดนะ
เหลืออีก
อืม เดี๋ยวกินไม่หมด
อืม
Gjorde alla?
อืม
Gjorde alla? Nej.
อืม
Ja, hon kör, hon kör Icka där, sorry. Mm, goda.
พอบอกพ่อถาม แม่ใช้มดบอกผมบอกไม่ วันนี้แดดดีมาก ผมไป เดินกับเพื่อน
หืม
ไปเดิน
ไปเดินกับเพื่อน อืม
ให้มันได้วิตามินดี
อืม
Today uh, <clears throat> I will change tire on car to summer wheel and sit and wait for them and sit in the sun. No wind, like this t-shirt. Oh, so nice.
อืม
And then, oh, I must go back to work now <laughs> because car finish. <laughs>
อืม
Like, oh, take your time, no problem, <laughs> no stress. <laughs>
ดูใช่ไหมอันนี้ที่มาตอน ตอนเช้าผมบอกแม่ใส่ กางเกง แขนสั้น
กางเกงขาสั้น
เกงกางเกงขาสั้น
อืม
ก็แม่บอกไม่
ยัง ยัง
ยังยังไม่ใช่ไม่ยัง
ยังไม่ถึงเวลาใส่
อืมอืม
มันยังไม่ร้อนขนาดนั้นหยองเอ้ย
อืม
อืม
อืม จริงๆอันงงดู แม่จะพูดไม่แต่ว่า อยากทำ
อยากลองถามใช่ไหม
ครับ อร่อย
อืม อร่อยมาก
อือฮึ แต่ว่าจริงๆทุกคนตอนนี้ใส่กางเกง ขาสั้น กับ ฮะ
เอาอีกให้อิ่มนะปอ
อ๋อ
เหลืออีก อร่อยไหม
อืมเอาไว้ให้น้องสักสามชิ้นอันนั้นก็กินไป
อืมครับ
อืม น้องไว้สามชิ้น
อือฮึ
Det var jättegod alltså. Det var en helt annan fräschhet. It tastes so different.
อร่อยไหม ล่ะ
Mm, ja.
ชอบแบบไหนอ่ะ
Ja.
ชอบแบบนี้หรือว่าเป็นขนมปัง Liker du sånn när det เออ
Det är bröd eller andra.
อ๋อ
Nej, doesn't same. I can eat both. Alright, but this was good.
Du hör magen din mycket? Den magen din? Nära? โอ้ย
And
ท้องห้องยังดังแท้พี่น้องโอ้ยตกใจหมด
no,
อือฮึ
I think it was a bear outside.
เบียร์ที่ไหนเล่า
Oh, out there, you don't see? Oh, he run away.
โอ้โหคักแน่กินอยู่กระท้องห้องอู้
Ooh. Bear not sound like ooh.
อันนั้นคูเลย <laughs> อันนั้นวัวร้องเลย
<laughs>
เสียงดังมากเลยอ่ะโอ้โห กินอยู่กับยัง ท้องห้องโอ้ยคักแน่
Mm.
เคยอุ่นน้ำยา อ่า น้ำยากะทิพี่น้องสิกินกับขนมจีนสักนิดนึงจ้ะ ว่าใครหิวปันใด ล่ะ บรรยากาศยามเย็นก็ประมาณนี้เนาะทุกคน ช่วงนี้ตะวันตกช้าหน่อยนะนะ มันมีแสงแดดเยอะ ประมาณนี้ทุกคน โอ้โห พ่อไปไหนอะ อิ่มแล้วเหรอ
พอเสร็จแล้ว
โอ้พ่อกินเร็วเนาะ
อือฮึ
เออ
ตรงนี้ตรงนี้
นั่นแหละ อืม
จะกิน <coughs> หมด
อืม
ไม่ใช่ แล้วบอกเมื่อวานกินแมงปลาใช่ไหมโอ้
อืม
งงเราเรากินคนเดียวนั่นไม่ใช่เรากินคนเดียว
กินเยอะ
กินเยอะ
กินหมดถาดเลย
กินหมดถาด
แต่หมูไม่กิน
ปลา อ๋อนั่นไม่กิน
<laughs>
มันมันไม่เข้ากัน
มันไม่เข้ากัน ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ได้ลองใช่ไหม
อือหือ
โอเคจ้าสุภูสุขคนจ้ามื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมากินระเบียงบ้านเนาะจ้านั่นล่ะก็ได้รับ <laughs> แสงแดดแน่เนาะจ้าทุกคน อันฝรั่งฝรั่งเพิ่นดีใจหลายจ้าแสงแดดมาเนาะจ้าเออนั่นล่ะได้ออกไปข้างนอกได้ปั่นจักรยานได้เฮ็ดกิจกรรมข้างนอก โอ้ดีใจหลายจ้าขอบคุณที่แวะทักทายกันเนาะจ้าทุกคนจ้าคลิปมาช้าแน่มาเร็วแน่กะ ตามสะดวกอีแม่นำงานหลายเนาะพี่น้อง โอเคจ้าสำบายดี สวัสดี บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย